ค่ะนะครับ บางทีนะครับ ล้นออกมาเลยนะครับ อันนั้นก็ไม่ได้เรียบๆ อย่างที่เห็นนะครับ พัชรีคนแป้นะครับ โอ้ นะครับ ไปนอนแล้วนะครับ นะครับ ไม่เชื่อหรอกนะครับ สนมหมอยหลอด อัชราเรืองเวทีนะครับ มิฟฟูนะครับ อุ้ย นางอะกำลังขึ้นไลฟ์อะ ได้ที่อยู่ใหม่แล้วนะครับ ว่า นะครับ สงสัยนางจะมีความสุขกับอวดนะครับเนาะ ไปเมื่อวันก็ ไปตอนกลางวันก็ไม่ได้นะครับ ไปเมื่อวันก็ไม่ได้ ต้องไปเมื่อคืนนะครับนะ ต้องไปกลางมืดกลางดึกๆ ค่ำคืนเนี่ย ตอนนี้นะครับ ตำรวจหลับหมดแล้วนะครับ ว่า อิ้วนะครับ สนมหมอยหลอด ลูกๆๆๆ ก็เช่าเต็นท์ได้ที่ไหนนะครับเนาะ นะครับ ไม่ต้องเช่านะครับเนาะ มาเอาที่หลังบ้านได้เลยนะครับ สาวดอยสตอรี่นะครับ ฝันดีนะครับ บารมีคุ้มครองนะครับ ทุกๆ ท่านค่ะ สาวดอยสตอรี่นะครับเนาะ อะไรเมื่อกี้อะไรนะ หลิวนะครับ เก๋อหลิวนะครับ ฮ่องกงค่ะ กิ๋วหลิวหรืออะไรนะครับเนาะ กิ๋วหลิวนะครับ เก๋อหลิว เออหลิว เก๋อหลิวนะครับ เก๋อหลิวนะครับ เก๋อหลิว ฮ่องกงค่ะ อ๋อ นะครับ เก๋อหลิวนะครับ ทำไมมันไม่เป็นตัวขยอกขแยกนะครับเนาะ ฮ่องกงนี่มันน่าจะเป็นตัวขยอกขแยก ขีดไปขีดมานะครับ จินตนาแน่นหนานะครับ ลุงมงคลนะครับ เข้าบ้านได้แล้วนะครับ เอ้ย ป้ารออยู่จ้า ดึกแล้วหนาวด้วยนะครับนะ ยศพัฒน์จินดาศรีจ้านะครับ แอคชั่นเกินนะครับ แอคชั่นเยอะเกินนะครับ ทนายคุมเกมไม่ได้ เขาก็เทซีนะครับ ยศพัฒน์จินดาศรีนะครับ สวัสดีครับลุงมงคลนะครับ สิริจันทานะครับ นอนหลับฝันดีครับ พัชรีคนแป้ ไซฟุตดีนนะครับ สุภานะครับ อ้าว นะครับ โอ้ 2 ชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงมงคลจะขอลงก่อนนะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ นะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ ถ้าใครก็ยังไม่ง่วงก็เข้าไปดูพี่หลวงได้นะครับเนาะ โอ้ นะครับ ป้ามงคลน่ะถูกย้ายเหรอครับเนาะ โอ้ ป้าลุงมงคลถูกย้ายเหรอครับ ย้ายไปแล้วนะครับ ย้ายไปกรุงเทพฯ วันนี้กลับมาแล้วนะครับเนาะ ป้าลุงมงคลถูกย้ายไปแล้ว ไอ้คนที่ถูกที่ย้ายน่ะนะครับ อีดากดำนะครับ อีดากดำมันได้ห้องใหม่แล้วนะครับเนาะ ว่า อิ้วนะครับ อีดากดำมันได้ห้องใหม่ <coughs> นะครับ เดอะซันแชนแนลค่ะ นอนหลับฝันดี พัชรีคนแป้ สุพนันท์ ลุงอะกินมะขามป้อมด้วยนะครับ เออ นะครับ เดี๋ยวลุงมงคลจะไปหามากินนะครับเนาะ เออ นะ มันจะเจ็บคอนะครับ นะครับ เสียงมันแหบ ไม่ใช่เจ็บคอ หรือว่ามันแก่แล้วนะครับ หรือว่ามันแก่แล้วนะครับเนาะ อัชราเรืองเวที สวัสดีค่ะนะครับ <coughs> อริยาทวีเลิศนะครับ พี่หลวงลงแล้วค่ะนะครับ โอ้ นะครับ พี่หลวงก็ลงแล้ว ติงนองหน่อย ฝันดีค่ะลุงนะครับ ยศทัศน์จินดาศรีนะครับ แม่ปังนะครับ ปังแม่แซ่งแม่ง ช่างแม่งเลยนะครับ ควายนะครับ <laughs> เนาะ ว่า นะครับ โคตรควาย ไอ้ควาย ไอ้ลุงมงคล ไอ้ควายนะครับ นะครับ พัชรีคนแป้นะ เครื่องร้อนแล้วค่ะลุงนะครับ น้ำแข็งเกาะแล้วนะครับ มันไม่ใช่ว่าร้อนนะครับ ขอบคุณครับลุงมงคลนะครับ มิฟูนะครับ รสสตอรี่นะครับ เดอะซันนะ พี่หลวงลงไลฟ์แล้วค่ะลุงมงคลนะครับ ให้คนนะ ใครอยากได้เลขเด็ดๆ นะครับ ลุงมงคล เดอะซันชาแนล ไปเลยค่ะ นะครับ เดอะซันชาแนล FR กับลุงมงคลขานะครับนะ งวดก่อนนะครับ หนูพลาดไปนิดเดียวครับ หมดที่ไป 2 ไร่นะครับ งวดนี้หนูจะลุ้นอีกงานหนึ่งค่ะนะครับ ประกาศขายที่ดูหนูด้วยนะครับ ติดถนนนะครับ นะครับ ขาย 250 เองนะครับ หนึ่งงาน 250 นะครับ นะครับ หนูจะลุ้นงวดนี้แน่นอนนะครับ เอา 200 คูณ 200 นะครับ งวดนี้นะครับ จินตนาแน่นหนานะครับ อิ๊ว นะครับ หมวยเสริมสวยนะครับ ว่า หมวยนะครับ สวัสดีครับลุงมงคล เอาหมวยเพิ่งปิดร้านค่ะ ติดลูกค้าจนดึกค่ะนะครับ โอ้ย หลับได้แล้วจ้าที่รักจ๋านะครับเนาะ อาบน้ำหลับได้แล้วจ้า โอ้ย วันนี้คงได้เงินเยอะ เอาเงินมาอวดหน่อยสินะครับ ว่านะ สร้างเป็นกำลังใจให้นะครับเนาะ อริยาตัดผมมาเหรอครับนะ ใช่ครับ <coughs> ลุงตัดผม เอาเพิ่งจะเห็นเนี่ยนะครับนี่ ลุงอ่ะ พรุ่งนี้หนูว่างค่ะนะครับ พัชรีคนแป้ เอานอนดูทั้งวันเลยนะครับนะ ขอบคุณครับลุงนะครับ เดอะซันชาแนลนะครับนะ นะครับ ขายที่นะครับ ขายที่ 500 นะครับ หนูจะทุ่มเต็มที่เลยค่ะ 200 คูณ 200 ค่ะ <laughs> ว่า ตัวใครตัวมันเด้อนะครับ สำหรับวันนี้ลุงมงคลชาแนลนะครับ ก็จะขอลงแล้วนะครับเนาะ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่ดูนะครับ ที่ช่วยกันดูนะครับ โฆษณาแล้วก็ช่วยกันดู เขาเรียกว่าเพลย์ลิสต์ย้อนหลังด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดี